จุดไฟสงครามพลังงาน เมื่อโลกเผชิญความขัดแย้ง ความรุนแรงไม่เคยจำกัดอยู่ที่สมรภูมิทหารเท่านั้น หากแต่ยังขยายตัวสู่สนามเศรษฐกิจ และทรัพยากรสำคัญที่หล่อเลี้ยงอารยธรรมมนุษย์อย่างพลังงาน ทุกครั้งที่ไฟสงครามลุกโชน เส้นทางขนส่งน้ำมันและก๊าซมักกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ถูกจับตามอง การหยุดชะงักเพียงไม่กี่วัน สามารถทำให้ราคาทั่วโลกพุ่งสูง จนกระทบตั้งแต่ครัวเรือนไปจนถึงอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ในโลกยุคใหม่ พลังงานไม่เพียงเป็นเชื้อเพลิง แต่เป็นเส้นเลือดหล่อเลี้ยงระบบเศรษฐกิจทั้งหมด โรงงานต้องการพลังงาน รถยนต์ขนส่งสินค้าต้องการเชื้อเพลิง ไฟฟ้าที่ให้ความสว่างในบ้านเรือนก็มาจากพลังงานฟอสซิล เมื่อทรัพยากรถูกทำให้ขาดแคลน ความไม่มั่นคงย่อมเกิดขึ้นทันที ดังนั้นพลังงานจึงไม่ต่างจากอาวุธที่สามารถกดดันฝ่ายตรงข้ามได้ โดยไม่ต้องยิงกระสุนแม้แต่นัดเดียว ตัวอย่างในประวัติศาสตร์เคยปรากฏให้เห็นหลายครั้ง วิกฤตน้ำมันในตะวันออกกลาง สร้างแรงสั่นสะเทือนต่อระบบการเงินของโลกตะวันตก ราคาพลังงานที่เพิ่มขึ้น ส่งผลต่อค่าครองชีพ และสร้างความตึงเครียดระหว่างประเทศผู้ผลิตกับประเทศผู้นำเข้า ทุกฝ่ายจึงตระหนักว่า ผู้ที่คุมก๊อกน้ำมันหรือท่อก๊าซมีพลังต่อรองมหาศาลเกินกว่าที่จะมองข้าม การใช้พลังงานเป็นอาวุธมีได้หลายวิธี บางครั้งคือการจำกัดปริมาณส่งออก เพื่อให้ราคาในตลาดโลกสูงขึ้น บางครั้งคือการหยุดส่งให้ประเทศคู่ขัดแย้งโดยตรง เพื่อสร้างแรงกดดันทางการเมือง และบางครั้งคือการทำสัญญาระยะยาวกับพันธมิตรที่เลือกไว้ เพื่อสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ที่ยากจะสั่นคลอน วิธีการเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่า พลังงานไม่ใช่เพียงสินค้า แต่เป็นเครื่องมือกำหนดอำนาจระหว่างรัฐ หากมองในเชิงโครงสร้าง พลังงานกลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจโลก ผู้ที่สามารถปิดเปิดเส้นเลือดนี้ได้ ย่อมมีอำนาจคล้ายกับผู้ควบคุมหัวใจของระบบ การเมืองระหว่างประเทศจึงผูกพันกับพลังงานอย่างแนบแน่น ทั้งในรูปของพันธมิตร การเจรจา และการเผชิญหน้า เมื่อสงครามเกิดขึ้น เส้นทางพลังงานยิ่งมีความเสี่ยงสูงขึ้น ช่องแคบทางทะเลที่เรือบรรทุกน้ำมันต้องผ่านทุกวัน กลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ หากเกิดการปิดกั้นเพียงชั่วคราว ความเสียหายทางเศรษฐกิจสามารถสะสม จนกลายเป็นแรงกดดันทางการเมืองได้ทันที ไม่เพียงประเทศคู่ขัดแย้งที่ได้รับผลกระทบ แต่ยังรวมถึงตลาดโลกทั้งระบบ พลังงานจึงกลายเป็นปัจจัยที่ทำให้สงครามไม่จำกัดอยู่ที่กองทัพ แต่ขยายเข้าสู่ชีวิตของผู้คนทั่วไป ทุกครั้งที่ราคาน้ำมันขึ้น ทุกครั้งที่ค่าไฟเพิ่ม ทุกครั้งที่ค่าโดยสารขนส่งปรับตัวสูงขึ้น ล้วนเป็นผลลัพธ์จากสมรภูมิที่เราไม่อาจมองเห็นได้โดยตรง แต่สัมผัสได้จากค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน คำถามสำคัญคือ เมื่อพลังงานถูกใช้เป็นอาวุธ ใครจะเป็นฝ่ายได้เปรียบ และใครจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ประเทศที่มีทรัพยากรมหาศาลอาจถือไพ่เหนือกว่า แต่ประเทศผู้นำเข้าก็ไม่ยอมตกเป็นเหยื่อโดยง่าย การสร้างคลังสำรอง การพัฒนาแหล่งพลังงานใหม่ และการสร้างพันธมิตรหลาย
น้ำมันอาวุธ ราคาโลก น้ำมันคือทรัพยากรที่มีอิทธิพลสูงสุดต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกในศตวรรษที่ผ่านมา ทุกประเทศต้องพึ่งพาเชื้อเพลิงนี้ในการขนส่งสินค้า การเดินเรือ การบิน และการผลิตพลังงานในระดับมหภาค จึงไม่น่าแปลกที่ใครก็ตามที่สามารถกำหนดปริมาณการผลิต และเส้นทางลำเลียงจะถือครองอำนาจต่อรองทางการเมืองและเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่ ในยามสงคราม น้ำมันมักถูกหยิบขึ้นมาเป็นเครื่องมือกดดัน หากรัฐผู้ผลิตประกาศลดปริมาณส่งออก ราคาจะปรับสูงขึ้นทันที และประเทศผู้นำเข้าจะได้รับแรงกระแทกโดยตรง ไม่เพียงค่าขนส่งสินค้าสูงขึ้น แต่ยังส่งผลต่อราคาสินค้าอุปโภคบริโภคในตลาดภายใน เมื่อค่าครองชีพสูงขึ้น ประชาชนเกิดความไม่พอใจ รัฐบาลจึงเผชิญแรงกดดันทั้งจากภายในและภายนอก วิกฤตในประวัติศาสตร์ชี้ชัดว่าน้ำมันเป็นอาวุธที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เหตุการณ์ที่กลุ่มผู้ผลิตในตะวันออกกลางเคยประกาศหยุดขายให้บางประเทศทำให้ตลาดโลกปั่นป่วน เงินเฟ้อทะยานและเศรษฐกิจโลกสั่นสะเทือน การเคลื่อนไหวครั้งนั้นเป็นเครื่องยืนยันว่า ผู้ถือครองทรัพยากรนี้สามารถพลิกสมการอำนาจระหว่างประเทศได้จริง น้ำมันยังมีมิติที่ซับซ้อนกว่านั้น นอกจากการจำกัดปริมาณ ยังมีการใช้นโยบายราคาที่แตกต่างสำหรับพันธมิตรและคู่แข่ง ประเทศที่ถูกเลือกให้ได้ราคาพิเศษ มักตอบแทนด้วยการสนับสนุนทางการเมืองหรือการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน ในทางกลับกัน ผู้ที่ถูกกีดกันออกจากสิทธิพิเศษ ต้องเผชิญต้นทุนสูงขึ้น และความยากลำบากในการแข่งขันทางเศรษฐกิจ เส้นทางการลำเลียงน้ำมันก็เป็นอีกจุดยุทธศาสตร์ที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือ สายส่งที่ผ่านช่องแคบหรือเส้นทางเรือสำคัญ สามารถกลายเป็นตัวแปร หากมีการปิดกั้นหรือโจมตีเพียงเล็กน้อย ราคาน้ำมันโลกก็สามารถพุ่งขึ้นอย่างรุนแรง สร้างผลสะเทือนต่อทุกประเทศที่ต้องพึ่งพา การควบคุมเส้นทางเหล่านี้จึงเป็นทั้งเรื่องเศรษฐกิจ และเป็นเรื่องความมั่นคงในเวลาเดียวกัน ในเชิงโครงสร้าง น้ำมันถูกผูกเข้ากับระบบการเงินโลกอย่างลึกซึ้ง การซื้อขายส่วนใหญ่ใช้สกุลเงินหลัก ทำให้ประเทศผู้ผลิตและผู้นำเข้าต้องอยู่ภายใต้อิทธิพลของศูนย์กลางการเงิน หากเกิดการขัดแย้ง การใช้กลไกการเงินร่วมกับการจำกัดการส่งออกน้ำมัน จะกลายเป็นแรงบีบสองชั้น ที่ทำให้ประเทศเป้าหมายอ่อนแรงลงอย่างรวดเร็ว สิ่งที่น่าสนใจคือการปรับตัวของประเทศผู้นำเข้า พวกเขาไม่ได้ยอมตกเป็นฝ่ายถูกกระทำโดยสิ้นเชิง หลายรัฐสร้างคลังสำรองขนาดใหญ่เพื่อใช้ยามฉุกเฉิน บางประเทศพยายามกระจายความเสี่ยงด้วยการนำเข้าจากหลายภูมิภาค รวมถึงลงทุนในพลังงานทางเลือก แม้ยังทำไม่สามารถทดแทนได้เต็มรูปแบบ แต่ก็ช่วยบรรเทาความเสี่ยงจากการพึ่งพาเพียงเส้นทางเดียว สำหรับผู้ผลิต น้ำมันคือแหล่งรายได้หลักที่ไม่อาจละทิ้ง แต่ในเวลาเดียวกันก็เป็นเครื่องมือทางการเมืองที่ใช้ต่อรองกับมหาอำนาจอื่น การตัดสินใจลดหรือเพิ่มการผลิต จึงไม่ใช่เพียงการบริหารตลาด แต่เป็นการคำนวณทางยุทธศาสตร์ เพื่อสร้างสมดุลผลประโยชน์ในระยะยาว ทุกครั้งที่ราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้น กระแสเงินเฟ้อ
ก๊าซธรรมชาติ พลังงานแห่งฤดูหนาว ก๊าซธรรมชาติเป็นพลังงานที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังระบบชีวิตสมัยใหม่ แม้ไม่เป็นที่จับตามองเท่าน้ำมัน แต่ในหลายภูมิภาค โดยเฉพาะทวีปยุโรป ก๊าซคือเส้นเลือดสำคัญที่ทำให้เมืองใหญ่ ไม่กลายเป็นเมืองมืดในฤดูหนาว การผลิตไฟฟ้า ระบบทำความร้อน รวมถึงอุตสาหกรรมเคมีและปุ๋ย ล้วนต้องอาศัยก๊าซในปริมาณมหาศาล หากมีการหยุดชะงักเพียงชั่วครู่ ผลกระทบจะปรากฏชัดในทันที สิ่งที่ทำให้ก๊าซมีความแตกต่างจากน้ำมันคือ โครงสร้างการลำเลียง ก๊าซจำนวนมากถูกส่งผ่านท่อขนาดใหญ่ที่ข้ามพรมแดน การพึ่งพาท่อเพียงเส้นเดียวจึงเป็นจุดอ่อนทางยุทธศาสตร์ หากเกิดการระเบิดหรือการปิดวาล์วโดยเจตนา ผลลัพธ์คือความปั่นป่วนในระบบพลังงานของประเทศปลายทางโดยตรง เหตุการณ์เช่นนี้เคยปรากฏให้เห็นมาแล้ว และทำให้ทั้งทวีปต้องเผชิญกับราคาพลังงานที่สูงเกินรับไหว เมื่อความตึงเครียดทางการเมืองเพิ่มสูงขึ้น การควบคุมท่อก๊าซกลายเป็นไพ่สำคัญบนโต๊ะเจรจา รัฐที่ครอบครองแหล่งผลิต สามารถใช้การปิดเปิดวาล์วเป็นเครื่องต่อรอง เงื่อนไขการเจรจามักถูกผูกเข้ากับการรับประกันการส่งมอบ หากการเมืองตึงเครียด การหยุดชะงักจึงไม่ใช่เรื่องทางเทคนิค แต่เป็นการส่งสัญญาณทางอำนาจ ก๊าซยังถูกเชื่อมโยงกับสัญญาระยะยาวที่ยากจะเปลี่ยนแปลง ประเทศผู้นำเข้ามักต้องทำข้อตกลงล่วงหน้านานหลายสิบปี เพื่อรับประกันความมั่นคงด้านพลังงาน แม้จะช่วยลดความเสี่ยงด้านราคา แต่ก็ทำให้ยาก
ทองคำเกราะการเงินในไฟสงคราม ในยามที่ไฟสงครามลุกโชน และการคว่ำบาตรถูกใช้เป็นอาวุธ เศรษฐกิจโลกสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง หลายประเทศถูกตัดขาดจากระบบการเงินระหว่างประเทศ ไม่อาจใช้ช่องทางโอนเงินตามปกติ ไม่อาจพึ่งพาธนาคารต่างชาติ และไม่สามารถซื้อขายผ่านตลาดหลักได้ สิ่งที่เหลือไว้เป็นทางรอดคือทองคำ ทรัพย์สินที่ไม่ขึ้นกับคำสั่งใคร และไม่มีชาติใดสามารถลบล้างคุณค่าได้ ทองคำไม่ใช่เพียงเครื่องประดับหรือทรัพย์เก็บรักษา แต่คือเกราะที่ป้องกันแรงสั่นสะเทือนจากโลกการเงิน การถือครองทองคำจำนวนมาก ช่วยให้รัฐยังคงมีหลักประกันเมื่อถูกปิดกั้นทางการค้า เพราะสามารถใช้แลกเปลี่ยนสินค้าสำคัญโดยตรง หรือใช้เป็นทรัพย์ค้ำประกันในการทำข้อตกลงทวิภาคี โดยไม่ต้องผ่านระบบการเงินส่วนกลาง เมื่อสงครามขยายตัว ธนาคารกลางในหลายประเทศ เร่งสะสมทองคำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง การประกาศซื้อมากขึ้นในแต่ละไตรมาส สะท้อนความพยายามลดความเสี่ยงต่อสกุลเงินที่ถูกครอบงำ การมีทองคำอยู่ในทุนสำรอง ช่วยเสริมความมั่นใจทั้งต่อประชาชนในประเทศ และต่อคู่ค้าระหว่างประเทศ ว่ารัฐยังมีทรัพย์สินที่จับต้องได้เป็นหลักค้ำ บทบาทของทองคำยังเด่นชัดในช่วงที่ตลาดเงินโลกผันผวน เมื่อค่าเงินหลักอ่อนค่าหรือถูกสั่นคลอน ความเชื่อมั่นย้ายเข้าสู่ทองคำทำให้ราคาพุ่งสูงทันที ความเคลื่อนไหวลักษณะนี้ไม่เพียงสะท้อนความกลัวของตลาด แต่ยังเป็นตัวชี้วัดว่าระบบการเงินโลกมีรากฐานที่เปราะบางเพียงใด หากมองในเชิงยุทธศาสตร์ การถือครองทองคำมากขึ้นคือการสร้างอำนาจต่อรอง ประเทศที่สะสมทองคำสามารถใช้เป็นไพ่สำคัญในยามถูกปิดล้อมทางเศรษฐกิจ เมื่อไม่อาจพึ่งพาระบบโอนเงินผ่านศูนย์กลาง การนำทองคำออกมาใช้แลกเปลี่ยนหรือค้ำสัญญา กลายเป็นทางเลือกสุดท้ายที่ยังพอเดินต่อได้ ทองคำยังสะท้อนความพยายามสร้างระบบคู่ขนานในโลกการเงิน หลายชาติเริ่มทำข้อตกลงระหว่างกัน โดยยอมรับการใช้ทองคำเป็นหลักประกัน เพื่อเลี่ยงการพึ่งพาสกุลเงินของศูนย์กลางที่กุมอำนาจ เมื่อแนวโน้มนี้ขยายตัว ก็ยิ่งทำให้บทบาทของทองคำกลับมาโดดเด่นอีกครั้ง ราวกับหวนคืนสู่ยุคที่ทุกการค้าขายต้องอิงกับโลหะมีค่านี้ อย่างไรก็ตาม การสะสมทองคำก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้ทุนจำนวนมาก ต้องมีสถานที่เก็บรักษาที่ปลอดภัย และต้องบริหารความเสี่ยงจากราคาที่ผันผวนในตลาดโลก แต่ถึงอย่างนั้น รัฐส่วนใหญ่ยังเลือกที่จะลงทุน เพราะมองเห็นว่าทองคำเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถปลอมแปลงความเชื่อถือได้ เมื่อมองย้อนภาพรวม จะเห็นว่าทองคำทำหน้าที่เหมือนเส้นทางสำรองในยามฉุกเฉิน หากพลังงานคือเชื้อเพลิงให้เศรษฐกิจเดินหน้า ทองคำก็คือเกราะที่กันไม่ให้ระบบการเงินล่มสลาย ประเทศใดที่ขาดเกราะนี้ ย่อม
เส้นทางยุทธศาสตร์และจุด choke point พลังงานไม่เพียงถูกกำหนดด้วยปริมาณการผลิตหรือราคาตลาด แต่ยังขึ้นกับเส้นทางลำเลียงที่เชื่อมแหล่งผลิตไปยังผู้บริโภค เส้นทางเหล่านี้คือเส้นเลือดใหญ่ของระบบเศรษฐกิจโลก และจุดที่เรียกว่า choke point คือจุดเปราะบางที่สามารถเปลี่ยนสมดุลอำนาจได้ในพริบตา
ช่องแคบทางทะเลเป็นตัวอย่างที่ชัดเจน เรือบรรทุกน้ำมันและก๊าซต้องแล่นผ่านเส้นทางจำกัด ซึ่งมีความกว้างไม่มาก หากเกิดเหตุการณ์ปิดกั้นด้วยความตั้งใจ หรืออุบัติเหตุ การขนส่งพลังงานของโลกจะหยุดชะงักทันที ราคาพลังงานจะพุ่งสูง และสร้างแรงกระแทกต่อเศรษฐกิจทุกภูมิภาค จึงไม่น่าแปลกที่หลายประเทศส่งกองเรือเข้าไปลาดตระเวน เพื่อป้องกัน หรืออย่างน้อยเพื่อตรวจสอบสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ท่อส่งพลังงานที่ลากผ่านพรมแดนก็เป็นอีกสมรภูมิหนึ่ง ความยาวหลายพันกิโลเมตรของท่อเหล่านี้เชื่อมโยงแหล่งผลิตกับเมืองใหญ่ หากมีการโจมตีหรือความขัดแย้งในพื้นที่ ท่ออาจถูกตัดขาด และทำให้การส่งก๊าซหยุดชะงัก ผลกระทบไม่เพียงกระทบประเทศปลายทาง แต่ยังสะเทือนถึงพันธมิตรที่พึ่งพาเส้นทางเดียวกัน การควบคุมท่อส่งจึงกลายเป็นไพ่ต่อรองที่มีค่าในระดับภูมิรัฐศาสตร์ ท่าเรือพลังงานและคลังสำรองก็เป็นหัวใจสำคัญของเส้นทางยุทธศาสตร์ ท่าเรือที่สามารถรองรับเรือขนาดใหญ่ได้มีจำนวนจำกัด การสร้างหรือปิดกั้นท่าเรือใดท่าเรือหนึ่ง จึงส่งผลโดยตรงต่อเสถียรภาพการค้าพลังงานโลก ส่วนคลังสำรองเชื้อเพลิงก็ทำหน้าที่เหมือนถังออกซิเจน ที่ช่วยยืดเวลาในยามวิกฤต การตัดสินใจปล่อยหรือเก็บสำรองกลายเป็นสัญญาณที่ตลาดทั่วโลกจับตามอง ในอีกด้านหนึ่ง เส้นทางพลังงานยังเชื่อมโยงกับโครงสร้างทางการเมืองและเศรษฐกิจของภูมิภาค การสร้างท่อใหม่ หรือการเจาะเส้นทางลำเลียงทางเลือก มักมาพร้อมกับการเจรจาทางการทูต การลงทุนและข้อตกลงความร่วมมือระยะยาว การเปิดเส้นทางใหม่จึงไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจ แต่คือการจัดวางอำนาจใหม่ในภูมิภาค ความเปราะบางของจุด choke point ทำให้มันถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง หากฝ่ายหนึ่งต้องการกดดันอีกฝ่าย การปิดกั้นเส้นทางอาจสร้างผลลัพธ์ที่รุนแรง โดยไม่ต้องใช้อาวุธร้ายแรงใดเลย นี่คือเหตุผลที่หลายครั้งวิกฤตพลังงานเกิดขึ้น แม้จะไม่มีการสู้รบโดยตรง เพียงเพราะเส้นทางขนส่งถูกขัดขวาง หรือถูกใช้เป็นตัวประกันทางการเมือง การเฝ้าติดตามเส้นทางยุทธศาสตร์เหล่านี้จึงเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับทุกประเทศ ไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตหรือผู้นำเข้า การมองแผนที่พลังงานโลกคือการมองเครือข่ายเส้นเลือดของเศรษฐกิจสมัยใหม่ และทุกครั้งที่เส้นเลือดใดเส้นเลือดหนึ่งถูกปิดกั้น ความดันทั้งระบบก็จะพุ่งสูงอย่างฉับพลัน สิ่งที่
ยุทธวิธีรัฐมหาอำนาจ พลังงานไม่ได้เป็นเพียงทรัพยากรที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจ แต่ยังกลายเป็นเครื่องมือที่รัฐมหาอำนาจ ใช้กำหนดทิศทางการเมืองโลก ทุกการขยับของผู้ครอบครองแหล่งพลังงานสำคัญ ล้วนมีความหมายมากกว่าเรื่องเศรษฐกิจ เพราะเบื้องหลังคือยุทธวิธีที่วางไว้เพื่อสร้างความได้เปรียบ และควบคุมคู่แข่ง
หนึ่งในยุทธวิธีที่ใช้บ่อยที่สุดคือการจำกัดปริมาณการส่งออก หากผู้ผลิตรายใหญ่ประกาศลดการผลิต ราคาจะพุ่งขึ้นในทันที แม้จะกระทบรายได้ของผู้ซื้อ แต่ในทางกลับกันกลับทำให้ผู้ขายมีรายได้สูงขึ้น และถือไพ่เหนือกว่า การปรับปริมาณจึงไม่ใช่การตอบสนองตลาดธรรมดา หากแต่เป็นการกำหนดท่าทีทางการเมืองในเวทีโลก อีกวิธีที่ทรงพลังคือการเลือกปฏิบัติด้านราคา มหาอำนาจด้านพลังงานมักจัดทำสัญญาในรูปแบบที่เอื้อให้พันธมิตร ได้รับสิทธิพิเศษ ทั้งส่วนลดและการรับประกันความมั่นคงของการส่งมอบ ส่วนประเทศที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มพันธมิตร จะต้องจ่ายในราคาที่สูงกว่า กลไกนี้เสมือนเป็นการสร้างกำแพงทางการเมืองผ่านกลไกการค้า และทำให้ผู้ซื้อจำนวนมากจำต้องปรับท่าทีทางการทูต เพื่อรักษาสิทธิในการเข้าถึงพลังงาน การใช้เส้นทางลำเลียงเป็นเครื่องต่อรองก็เป็นอีกมิติหนึ่ง รัฐที่ควบคุมท่อส่งหรือช่องแคบ สามารถกำหนดเงื่อนไขพิเศษในการใช้งานได้ การปิดเส้นทางชั่วคราวหรือการตั้งค่าธรรมเนียมสูงขึ้นทำให้ผู้ที่ต้องพึ่งพาเส้นทางดังกล่าว ต้องยอมเข้าสู่การเจรจา นี่คือการแสดงอำนาจผ่านโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ บางครั้งรัฐมหาอำนาจเลือกใช้ข้อตกลงระยะยาวเป็นเครื่องมือ ข้อตกลงเหล่านี้มักผูกพันหลายสิบปี และทำให้ผู้ซื้อไม่สามารถถอนตัวได้โดยง่าย ความมั่นคงที่แลกมาด้วยการผูกพันเช่นนี้ กลายเป็นเครื่องมือคุมทิศทางของประเทศคู่สัญญาอย่างแนบเนียน แม้จะไม่ได้ใช้อำนาจทางการทหาร แต่ผลลัพธ์กลับไม่ต่างจากการครอบงำทางยุทธศาสตร์ อีกด้านหนึ่งคือการสร้างระบบคู่ขนานในการชำระหนี้ หลายชาติพยายามผลักดันการซื้อขายพลังงานด้วยสกุลเงินของตนเอง หรือตั้งกลุ่มการค้าเฉพาะเพื่อเลี่ยงการพึ่งพาศูนย์กลางเดิม แนวโน้มเช่นนี้สะท้อนความพยายามลดอำนาจของคู่แข่ง และสร้างเครือข่ายที่ควบคุมได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังมีการใช้พลังงานเป็นเครื่องมือแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ในมิติอื่น การยอมขายเชื้อเพลิงราคาถูกอาจแลกกับการสนับสนุนทางการเมือง ในองค์การระหว่างประเทศ หรือแลกกับการเข้าถึงเทคโนโลยีและการลงทุนขั้นสูง สิ่งเหล่านี้เป็นการใช้ทรัพยากรที่จับต้องได้ เพื่อซื้ออำนาจที่มองไม่เห็น แต่ส่งผลลัพธ์ระยะยาวต่อสมดุลโลก ยุทธวิธีทั้งหมดนี้ทำให้เห็นว่า พลังงานเป็นเสมือนเหรียญสองด้าน ด้านหนึ่งคือรายได้ที่รัฐต้องใช้เพื่อหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจภายใน อีกด้านหนึ่งคือเครื่องมือที่ใช้สร้างอำนาจภายนอก การบริหารสมดุลสองด้านนี้จึงกลาย
สัญญาณที่ต้องเฝ้ามอง เมื่อพลังงานและทองคำถูกยกขึ้นเป็นอาวุธทางเศรษฐกิจ สิ่งที่สำคัญไม่แพ้การเข้าใจกลยุทธ์ของรัฐมหาอำนาจ คือการติดตามสัญญาณเตือนที่บ่งบอกถึงความเปลี่ยนแปลงในอนาคต การเฝ้ามองอย่างใกล้ชิด ช่วยให้สามารถคาดการณ์ทิศทาง และเตรียมมาตรการรับมือได้ทันท่วงที สัญญาณแรกที่สะท้อนแรงกดดันคือ ความแตกต่างของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลก น้ำมันแต่ละแหล่งมีคุณภาพแตกต่างกัน การที่ส่วนต่างราคาขยับสูงกว่าปกติ เป็นสัญญาณว่าเกิดความไม่สมดุลในการจัดหา หากประเทศหนึ่งถูกกีดกันจากตลาด น้ำมันที่หายไปจะทำให้ความต้องการไปกดดันแหล่งอื่นทันที การเปลี่ยนแปลงดังกล่าว มักนำไปสู่การปรับตัวของห่วงโซ่อุปทานทั่วโลก สัญญาณที่ สอง คือค่าระวางและประกันภัยเรือบรรทุกพลังงาน หากเส้นทางเดินเรือมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น บริษัทประกันจะปรับค่าใช้จ่ายสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว แม้ยังไม่มีการปิดกั้นหรือการโจมตีจริง แต่เพียงแค่มีความตึงเครียด ค่าประกันก็สะท้อนออกมาในทันที และเมื่อค่าขนส่งเพิ่มขึ้น ราคาปลายทางย่อมพุ่งสูงตามไปด้วย สัญญาณที่ สาม คือ ปริมาณการใช้ไฟฟ้าของภาคอุตสาหกรรม ตัวเลขการใช้พลังงานในโรงงานผลิต เป็นตัวชี้วัดที่บอกถึงสุขภาพของเศรษฐกิจจริง หากการใช้ไฟฟ้าลดลงต่อเนื่อง แปลว่ากิจกรรมการผลิตชะลอตัว และอาจสะท้อนว่าผลกระทบจากราคาพลังงาน เริ่มกัดกินเศรษฐกิจจริงอย่างชัดเจน สัญญาณที่ สี่ คือ การเปลี่ยนแปลงทุนสำรองทองคำของธนาคารกลาง การที่หลายประเทศเร่งสะสมทองคำเพิ่มขึ้น เป็นเครื่องบอกว่ามีความกังวลต่อเสถียรภาพของสกุลเงินหลัก การเคลื่อนไหวเช่นนี้ ไม่เพียงแต่สะท้อนความไม่มั่นใจ แต่ยังเป็นการเตรียมเกราะป้องกัน ในยามที่ระบบการเงินโลกอาจสะดุด สัญญาณที่ ห้า คือ รูปแบบสัญญาซื้อขายก๊าซ หากการซื้อขายส่วนใหญ่เปลี่ยนจากสัญญาระยะยาว มาเป็นการซื้อขายรายเที่ยว แสดงว่าตลาดเริ่มเผชิญความไม่แน่นอนสูง เพราะผู้ขายไม่มั่นใจว่าจะสามารถรับประกันการส่งมอบในระยะยาวได้ การเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ สะท้อนถึงแรงสั่นสะเทือนที่อาจลุกลามเป็นวิกฤต การติดตามสัญญาณเหล่านี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของนักเศรษฐศาสตร์ แต่เป็นหน้าที่ของทุกประเทศที่ต้องพึ่งพาพลังงานโลก เพราะทุกความเปลี่ยนแปลงสามารถกระทบถึงความมั่นคงในระดับครัวเรือน หากเชื้อเพลิงสูงขึ้น การขนส่งก็แพงขึ้น ราคาสินค้าก็ขยับตาม ทำให้ประชาชนรู้สึกถึงภาระที่หนักขึ้นในชีวิตประจำวัน สิ่งสำคัญคือการเชื่อมโยงสัญญาณแต่ละตัวเข้าด้วยกัน ไม่ใช่เพียงมองตัวเลขใดตัวเลขหนึ่ง การที่ราคาน้ำมันต่างชนิดเคลื่อนไหวผิดปกติ พร้อมกับค่าระวาง
เมื่อได้สำรวจเส้นทางพลังงานและทองคำในฐานะอาวุธเศรษฐกิจครบทุกด้าน สิ่งที่ปรากฏชัดคือ โลกปัจจุบันมิได้ต่อสู้กันด้วยกองทัพเพียงอย่างเดียว หากแต่ใช้ทรัพยากรเป็นเครื่องมือกำหนดทิศทาง
พลังงานและทองคำจึงไม่ใช่เพียงปัจจัยเศรษฐกิจ แต่เป็นแกนกลางที่กำหนดสมดุลของการเมืองโลก การควบคุมน้ำมันทำให้ประเทศผู้ผลิตสามารถกำหนดอุณหภูมิเงินเฟ้อของทั้งโลก การครอบครองก๊าซทำให้รัฐหนึ่งสามารถกดดันรัฐอื่นได้เพียงแค่หมุนวาล์ว ส่วนการสะสมทองคำคือเกราะที่ปกป้องเศรษฐกิจในยามที่ระบบการเงินสั่นคลอน ทั้งหมดนี้สะท้อนว่าอำนาจในศตวรรษปัจจุบันมิได้อยู่ที่จำนวนอาวุธยุทโธปกรณ์เท่านั้น หากแต่อยู่ที่ความสามารถในการจัดการทรัพยากรที่หล่อเลี้ยงโลกทั้งใบ ในอนาคต ความเสี่ยงที่จะเกิดการปิดกั้นเส้นทางยุทธศาสตร์ยังคงสูงขึ้น เมื่อความขัดแย้งยืดเยื้อ ช่องแคบที่เรือพลังงานต้องผ่านอาจกลายเป็นสนามเผชิญหน้า ท่อส่งที่ลากผ่านพรมแดนกลายเป็นตัวประกันทางการเมือง การลงทุนในคลังสำรองและท่าเรือใหม่จึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ หากปราศจากทางเลือกสำรอง ประเทศต่างๆ จะต้องเผชิญแรงกดดันอย่างต่อเนื่อง ในอีกด้านหนึ่ง โลกกำลังมองหาพลังงานรูปแบบใหม่ ทั้งพลังงานแสงอาทิตย์ ลม และพลังงานน้ำ แต่การเปลี่ยนผ่านต้องใช้เวลาและทรัพยากรมหาศาล ระหว่างทางพลังงานฟอสซิลยังคงมีบทบาทหลัก ดังนั้นการพึ่งพาเชื้อเพลิงดั้งเดิมยังไม่อาจถูกแทนที่ได้ในระยะสั้น การจัดการความเสี่ยงจึงเป็นหัวใจสำคัญ ทองคำยังคงเป็นเสาหลักของความเชื่อมั่นทางการเงิน เมื่อใดที่ความไม่แน่นอนทวีความรุนแรง รัฐต่างๆ จะเร่งสะสมทองคำเพิ่ม เพื่อใช้เป็นหลักประกัน บทบาทนี้อาจยิ่งขยายตัวขึ้น หากการแบ่งขั้วของโลกทวีความชัดเจนขึ้น การสร้างระบบการเงินคู่ขนานที่ยึดทองคำเป็นหลักประกัน อาจกลายเป็นภาพจริงในอนาคต คำถามที่ต้องขบคิดคือ พลังงานและทองคำจะถูกใช้ต่อไปในฐานะอาวุธเพื่อสร้างแรงกดดัน หรือจะถูกเปลี่ยนบทบาทให้กลายเป็นสะพานเชื่อมความร่วมมือ หากประเทศต่างๆ ติดอยู่กับการใช้ทรัพยากรเพื่อทำลายกันเอง โลกก็จะวนเวียนอยู่ในวังวนความเปราะบาง แต่หากเลือกสร้างกลไกความร่วมมือในการจัดการพลังงาน และการถือครองทองคำร่วมกัน อาจทำให้ไฟสงครามถูกเปลี่ยนเป็นพลังแห่งการสร้างสรรค์ ในท้ายที่สุด สมุดบันทึกชุดนี้พยายามชี้ให้เห็นว่าพลังงานและทองคำคือหัวใจของภูมิรัฐศาสตร์สมัยใหม่ การมองเพียงการสู้รบหรือการเจรจา โดยไม่พิจารณาปัจจัยเหล่านี้ ย่อมทำให้ไม่เข้าใจความจริงทั้งหมด โลกในศตวรรษนี้จะถูกกำหนดด้วยผู้ที่สามารถจัดการทรัพยากรยุทธศาสตร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ